สวัสดีครับท่านผู้ชม แม้ว่ารัสเซียจะพยายามโจมตีแนวหลังของยูเครนอย่างหนักด้วยโดรนและขีปนาวุธจำนวนมาก แต่ยูเครนก็โจมตีตอบโต้กลับอย่างสมน้ำสมเนื้อเช่นกันครับ แถมยังสามารถยึดดินแดนคืนได้อย่างต่อเนื่อง และสร้างความเจ็บแค้นให้กับปูตินด้วยการโจมตีบ้านพักตากอากาศของเขาในไครเมียครับท่านผู้ชม ซึ่งที่เขตซูมีตรงข้ามกับเขตเคิร์ดของรัสเซีย ยูเครนโดยกองทหารราบจู่โจมน้อยที่ สองสองห้า ได้ปักธงชาติบนแท้งน้ำที่หมู่บ้านโอเล็กซีอิฟกาเขตซูมี รายงานระบุครับว่า พวกเขาได้รุกไล่นาวิกโยธินที่ แปดหนึ่งศูนย์ ของรัสเซียจนล่าถอย ออกจากหมู่บ้านดังกล่าวจนชิดติดชายแดน แอนดรี เดมเชนโก โฆษกกองกำลังรักษาดินแดนแห่งรัฐกล่าวว่า กิจกรรมของกลุ่มทหารราบรัสเซียในทิศทางซูมีลดลงอย่างมีนัยสำคัญ นอกจากนี้ ผู้ยึดครองรัสเซียยังล้มเหลวในการรุกรานพรมแดนยูเครนในภูมิภาคซูมี เชอร์นิฮิฟ และคาคีฟอีกด้วย การตอบโต้รุกกลับดังกล่าว แอดมินเคยนำเรียนในคลิปก่อนครับว่า ยูเครนได้ใช้อาวุธใหม่ในการทำลายแนวบังเกอร์สนามเพลาะของรัสเซียอย่างได้ผล โดยกองพันหงส์ดำหรือ Black Swan ของยูเครนในเขตเคิร์ดของรัสเซีย และเขตซูมีของยูเครน โดยได้ใช้โดรนติดระเบิดแบบเทอร์โมบาลิกทิ้งลงใส่ที่ตั้งของรัสเซียอย่างแม่นยำ โดยระเบิดดังกล่าวมีชื่อว่า Black Hole หรือหลุมดำ มันมีทั้งระเบิดลูกปลายแตกอากาศและระเบิดเทอร์โมบาลิกในลูกเดียวกัน ซึ่งระเบิดดังกล่าวจะดูดเอาอากาศจากบังเกอร์ใต้ดินมาเผาไหม้ ทำให้ทหารรัสเซียในฐานใต้ดินขาดอากาศหายใจ ซึ่งระเบิดเทอร์โมบาลิก ปกติรัสเซียใช้ยิงจากเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องแบบทอส หนึ่ง เอ พิสัยยิง เก้า กิโลเมตร แต่ด้วยพิสัยยิงที่ใกล้ทำให้มันถูกทำลายลงได้อย่างง่ายดาย ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สหรัฐอเมริกาได้ทดสอบระเบิดขนาด เก้าพันแปดร้อย กิโลกรัม ซึ่งได้รับฉายาว่าแม่แห่งระเบิดทั้งปวง สี่ปีต่อมารัสเซียได้พัฒนาอุปกรณ์ที่คล้ายคลึงกัน ซึ่งเรียกว่าบิดาแห่งระเบิดทั้งปวง การระเบิดครั้งนี้เทียบเท่ากับระเบิดธรรมดาขนาด สี่สิบสี่ ตัน ทำให้อุปกรณ์ระเบิดที่ไม่ใช่นิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเกิดขึ้น ซึ่งเนื่องจากผลกระทบอันเลวร้าย สามารถกำจัดกำลังฝ่ายศัตรูที่เข้าไปในอาคารหรือบังเกอร์ ระเบิดเทอร์โมบาลิกจึงถูกใช้ในสภาพแวดล้อมในเมืองเป็นหลัก ไม่มีกฎหมายระหว่างประเทศใดที่ห้ามการใช้อาวุธดังกล่าวโดยเฉพาะ แต่หากประเทศใดใช้อาวุธดังกล่าวเพื่อโจมตีประชากรพลเรือนในเขตชุมชน โรงเรียน หรือโรงพยาบาล ประเทศนั้นก็อาจถูกตัดสินว่ามีความผิดทางอาชญากรรมสงคราม ภายใต้อนุสัญญาเฮก ปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง และปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ได้ ซึ่งในช่วงต้นของสงคราม รัสเซียใช้สังหารพลเรือนจำนวนมากในยูเครน การที่ยูเครนใช้ระเบิดแบบดังกล่าวนำมาใช้กับโดรนต่อเป้าหมายทางทหารจึงเป็นเรื่องใหม่และเป็นการตอบโต้แบบเกลือจิ้มเกลือก็ว่าได้ครับ โดยในขณะนี้กองพันหงส์ดำกำลังตีตลบหลังโอบล้อมกองกำลังของรัสเซียละลายกองกำลังเหล่านั้นทีละกองพันจนตอนนี้ทหารรัสเซียแตกกระเจิงเข้าไปในเขตเคิร์ด ท่านผู้ชมสามารถชมรายละเอียดถึงอาวุธดังกล่าวได้ในคลิปย้อนหลังซึ่งแอดมินจะแปะไว้ที่ท้ายคลิปครับ ด้านการโจมตีในแนวหลังยูเครนยังสามารถโจมตีโรงกลั่นน้ำมันหลายแห่งของรัสเซียจนทำให้การส่งออกผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมของรัสเซียลดลงสู่ระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เริ่มสงครามเต็มรูปแบบกับยูเครน ข้อมูลจากบริษัทวิเคราะห์วอเทซ่าระบุว่าการลดลงดังกล่าวเชื่อมโยงโดยตรงกับการโจมตีซึ่งบังคับให้รัสเซียต้องลดการผลิตและให้ความสำคัญกับตลาดในประเทศเป็นหลักในช่วงครึ่งแรกของเดือนกันยายน ปริมาณการส่งออกน้ำมันของรัสเซียลดลงประมาณ สามแสน บาร์เรลต่อวันเหลือ หนึ่งจุดเก้าสี่ ล้านบาร์เรลต่อวันซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนๆเกือบ สามแสน บาร์เรล หากแนวโน้มนี้ยังคงดำเนินต่อไปเดือนกันยายนอาจเป็นเดือนที่มีการส่งออกน้ำมันรายเดือนต่ำที่สุดนับตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การประเมินของ เจ พี Morgan บ่งชี้ว่าปริมาณการกลั่นของรัสเซียลดลงต่ำกว่า ห้า ล้านบาร์เรลต่อวัน ส่งผลให้เกิดภาวะขาดแคลนน้ำมันเบนซินเพื่อเป็นการตอบสนอง รัฐบาลรัสเซียกำลังพิจารณาขยายระยะเวลาห้ามส่งออกน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับยานยนต์ออกไปจนถึงเดือนตุลาคมและเรียกร้องให้ผู้ผลิตเปลี่ยนเส้นทางการผลิตน้ำมันดีเซลไปยังตลาดภายในประเทศซึ่งนั่นบ่งชี้ครับว่าการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันด้วยโดรนของยูเครนมันใช้ได้ผล นอกจากนี้ครับการโจมตีด้วยโดรนของยูเครนยังสร้างความเจ็บปวดให้กับปูตินเชิงสัญลักษณ์ได้อีกด้วย โดยเมื่อค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลากรุงมอสโก โดรนของยูเครนโจมตีรีสอร์ทโฟรอสในไครเมียที่ถูกรัสเซียยึดครองส่งผลให้ได้รับความเสียหายและมีผู้ได้รับบาดเจ็บตามที่เซอร์เกย์ อัสโยนอฟผู้ว่าการเขตไครเมียที่รัสเซียแต่งตั้งกล่าวโดยโดรนโจมตีสถานพยาบาลโฟรอสและโรงเรียนแห่งหนึ่งก่อให้เกิดความเสียหาย ข้อมูลเบื้องต้นระบุว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บประมาณ สิบหก รายและมีผู้เสียชีวิต สาม รายขณะนี้กำลังดำเนินการชี้แจงจำนวนผู้เสียชีวิตที่แน่ชัด นอกจากนี้ครับ เศษซากโดรนที่ตกยังทำให้เกิดไฟไหม้หญ้าแห้งในเขตยันตา ขณะนี้หน่วยกู้ภัยและหน่วยฉุกเฉินกำลังทำงานอยู่ที่นั่น เขากล่าวต่อครับว่า โรงพยาบาลตั้งอยู่ใกล้กับบ้านพักตากอากาศสี่หลัง ซึ่งเป็นบ้านพักตากอากาศของชนชั้นนำทางการเมืองของรัสเซีย มีรายงานว่าแหล่งข่าวบอกกับช่องไครเมียวินเทเลแกรมว่า การโจมตีเกิดขึ้นขณะแขกคนสำคัญกำลังเข้าพักที่รีสอร์ทแห่งนี้ ซึ่งก็มีรายงานครับว่า ประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูติน เคยไปเที่ยวพักผ่อนที่รีสอร์ทโฟลอสหลายครั้ง รวมถึงการใช้ต้อนรับแขกของรัฐบาลหลายคน เช่น นายโอเดอร์กันประธานาธิบดีตุรกีเป็นต้น ดังนั้นการโจมตีรีสอร์ทบ้านพักตากอากาศดังกล่าว จึงเป็นการเหยียบจมูกปูตินชัดๆครับ นอกจากนี้ครับ ในคืนวันเดียวกันหน่วยรบพิเศษไพรเมรี่ของยูเครน ได้ดำเนินการโจมตีด้วยโดรนที่ฐานทัพอากาศรัสเซียในไครเมีย ปฏิบัติการดังกล่าวมีเป้าหมายที่เฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ แปด จำนวน สาม ลำ นอกจากนี้ โดรนของยูเครนยังโจมตีเสาอากาศของเรดาร์แบบ ห้าห้า แซด เอช หก ยู เนโบ ยู มีภาพคลิปวิดีโอยืนยันการโจมตีดังกล่าว และมีภาพถ่ายผ่านดาวเทียมที่เผยแพร่โดยหน่วยข่าวกรองของยูเครน แสดงให้เห็นซากเฮลิคอปเตอร์แบบ เอ็ม ไอ แปด ที่ถูกไฟไหม้หลังจากถูกโดรนโจมตีโดยตรง ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบ กันยายน หน่วยข่าวกรองทางทหารของยูเครน ได้โจมตีเรือสนับสนุนอเนกประสงค์โปรเจกต์ เอ็ม พี เอส บี ศูนย์เจ็ด ของรัสเซีย ใกล้กับเมืองโนโวรอซิส ส่งผลให้เรือหนึ่งในสี่ลำในประเภทนี้ที่กองกำลังทะเลดำใช้งานอยู่ถูกทำลาย การโจมตีแทรกซึมเข้าไปทำลายทรัพย์สินของรัสเซียได้ถึงในไครเมีย มันบ่งบอกถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศที่หละหลวมและขาดแคลน การทำลายเรดาร์ ห้าสิบห้า แซด เอช หก ยู เนโบ ยู ของรัสเซียที่เคลมครับว่า มันถูกออกแบบมาเพื่อตรวจจับเครื่องบินรบ โดยเฉพาะเครื่องบินรบแบบ เอฟ ยี่สิบสอง และ เอฟ สามสิบห้า ได้นั้น จึงบ่งบอกครับว่าอาจจะมีการโจมตีไครเมียครั้งใหญ่ขึ้นในเร็วๆนี้ครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ